วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกจาก 2 part โดย part ที่ 2 นั้นเป็น collaboration กับทางช่องของคุณใส โดยคลิปนี้จะวิเคราะห์ในส่วนของเนื้อหาด้านการดัดแปลงภาพยนตร์ และคลิปต่อไปจะเป็นวิดีโอเจาะลึกในเรื่องราวของ Beldam หรือตัวร้ายของเรื่องนั่นเอง ซึ่งทั้งสองคลิปนั้นจะลงลึกในส่วนของเนื้อหาจากภาพยนตร์และหนังสือเรื่อง Coraline ดังนั้นใครยังไม่เคยดูก็ไปดูมาก่อนเลยนะจ๊ะ การดัดแปลง
การดัดแปลงวรรณกรรม นวนิยาย หรือนิทานสู่ภาพยนตร์นั้น เป็นสิ่งที่นิยมกันอย่างมากตั้งแต่ยุค 70 เป็นเพราะความสำเร็จของหนังสุดคลาสสิกอย่าง The Godfather หรือ Schindler's List ที่กวาดเงินและรางวัลไปเป็นจำนวนมาก ความสำเร็จนี้นั้นส่งผลให้เหล่าโปรดิวเซอร์ ผู้กำกับ และสตูดิโอชื่อดังต่างๆ กว้านซื้อลิขสิทธิ์ของหนังสือวรรณกรรม ไปดัดแปลงสู่จอภาพยนตร์กันให้ควัก แน่นอนว่านักเขียนวรรณกรรมชื่อดังอย่างนีล เกแมนก็ได้รับการติดต่อจากหลายคนที่เข้ามาซื้อหนังสือของเขาไปดัดแปลง แต่ที่น่าแปลกใจก็คือหนึ่งในหนังสือที่ประสบความสำเร็จที่สุดของเขานั้น กลับไม่มีใครซื้อไปอย่าง Coraline จนเขาได้พบกับผู้กำกับการ์ตูน animation อย่างเฮนรี่เซลิกที่มีผลงานที่ประสบความสำเร็จอย่าง Nightmare Before Christmas และเสนอให้เขานั้นเอา Coraline ไปกำกับ ถึงอย่างนั้นโปรดิวเซอร์และสตูดิโอส่วนมากกลับปฏิเสธโปรเจกต์ที่เฮนรี่นำเสนอ เนื่องจากทุกคนมองว่า Coraline นั้นน่ากลัวเกินไปสำหรับเด็ก แต่จนแล้วจนรอดหลังจากนั้น 3 ปี เฮนรี่ก็ได้เข้าไปทำงานที่บริษัท animation หน้าใหม่อย่างไลกาแล้วก็โน้มน้าวให้ภาพยนตร์จอเงินเรื่องแรกของบริษัทนั้นเป็น Coraline จนได้ เรื่องราวเริ่มต้นที่เด็กสาววัย 9 ขวบ Coraline jones ที่เพิ่งย้ายบ้านมาอยู่ที่คฤหาสน์ pink palace ที่ตอนนี้ถูก renovate และตัดแบ่งส่วนพื้นที่ของบ้านให้หลายครอบครัวนั้นมาเช่าอยู่ ด้วยความเบื่อหน่ายจากการที่เธอไม่สามารถออกไปไหนได้เพราะว่าฝนตกอยู่ข้างนอก เธอจึงทำการออกสำรวจภายในบ้าน และพบกับประตูบานเล็กบานหนึ่ง ที่เมื่อเธอเปิดเข้าไป ก็ได้พบเจอกับโลกอีกใบที่หน้าตาเหมือนกับโลกของเธอเป๊ะๆเพียงแต่ว่าโลกใบนี้นั้นมีทุกอย่างที่ดีกว่า รวมไปถึงพ่อและแม่อีกคนที่ให้ความรักและความสนใจกับเธออย่างเต็มเปี่ยม รวมไปถึงเพื่อนบ้านของเธอ ที่มีโชว์การแสดงต่างๆที่น่าตื่นตาตื่นใจ แตกต่างจากความเป็นจริงที่ทั้งแปลกและน่าเบื่อ แต่ความสนุกของเธอก็ได้จบลง เมื่อแม่อีกคนของเธอนั้นได้ยื่นข้อเสนอว่า ให้เธออยู่กับพวกเขาไปตลอดกาลและเย็บดวงตาของเธอด้วยกระดุม Coraline ที่กลัวและตกใจจึงรีบหนีกลับมายังโลกความจริง และพบว่าพ่อกับแม่ของเธอตัวจริงนั้นได้หายตัวไป ด้วยความช่วยเหลือจากแมวปริศนา เธอก็พบว่าแม่อีกคนหนึ่งของเธอนั้นเป็นต้นเหตุของทุกอย่าง แม้ว่าจะกลัวแค่ไหน แต่ Coraline ก็ต้องเดินทางกลับไปยังอีกโลกหนึ่ง เพื่อช่วยพ่อและแม่ตัวจริงของเธอกลับมา โดยเมื่อไปเผชิญหน้ากับแม่อีกคน ก็เฉลยว่าจริงๆแล้ว เธอคือ Beldam แม่มดชั่วร้ายที่ต้องการวิญญาณของเธอ Coraline จึงเสนอให้เล่นเกม โดยเธอนั้นจะตามหาวิญญาณของเด็ก 3 คนและพ่อแม่ของเธอที่โดน Beldam ขังไว้ ถ้าสำเร็จ Beldam ก็จะต้องปล่อยตัวทุกคนไป แต่ถ้าไม่ทุกคนก็จะติดอยู่ในโลกอีกใบตลอดกาลแม้จะรู้ว่าแม่อีกคนหนึ่งของเธอนั้นไม่มีทางที่จะปล่อยเธอไปต่อให้เธอชนะก็ตาม Coraline ก็ตามหาทุกคนจนเจอและใช้เจ้าแมวเนี่ยเป็นอาวุธโดยการโยนมันใส่หน้า Beldam ก่อนที่จะหนีกลับออกมาด้วยความช่วยเหลือของวิญญาณเด็กที่เธอช่วยไว้ Coraline นั้นเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ animation ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากซึ่งหาได้ยากจากการที่เป็นโปรเจกต์แรกของค่ายแต่ถึงอย่างนั้น Coraline ก็ได้กวาดรางวัลไปไม่น้อยเลยครับแถมยังได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ดัดแปลงที่ดีมากๆอีกเรื่องหนึ่งแม้กระทั่งคนเขียนอย่าง Neil Gaiman ก็ยังให้สัมภาษณ์ว่าเขาชอบ adaptation อันนี้มากๆไม่ชอบแค่ในตอนสุดท้ายเพียงนิดเดียวเท่านั้นมาถึงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าการที่ได้รับคำชมและรางวัลมากมายแปลว่าเขาต้องทำหนังออกมาได้เหมือนกับหนังสือมากๆแน่ๆเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่เลยครับนอกจากเนื้อเรื่องหลักแล้วตัวภาพยนตร์เนี่ยแทบไม่มีอะไรที่เหมือนกับหนังสือเลยและในวิดีโอนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าทำไมผู้คนถึงนับว่ามันเป็นการดัดแปลงภาพยนตร์ที่ดีกันล่ะ เมื่อพูดถึงคำว่า medium แล้วเนี่ยทุกคนก็จะนึกถึงตรงกลางแต่ว่าอีกความหมายหนึ่งของคำว่า medium ก็คือสื่อสื่อในที่นี้นั้นหมายถึงตัวกลางระหว่างคนทำและคนดูอย่างผ้าใบแล้วก็สีน้ำมันที่เป็นตัวกลางระหว่างศิลปินและคนที่เข้ามาชมงานศิลปะหนังสือก็เป็นตัวกลางระหว่างผู้เขียนและคนดูโดยสื่อแต่ละประเภทเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปทำให้การดัดแปลงสื่อประเภทหนึ่งมาเป็นอีกประเภทหนึ่งนั้นอาจจะไม่สามารถคง element หรือข้อมูลบางอย่างไว้ได้เมื่อเราอ่านหนังสือเราจะอาศัยการบรรยายผ่านตัวอักษรรวมไปถึงจินตนาการของเราก่อให้เกิดความเข้าใจที่เฉพาะตัวคนสองคนอ่านหนังสือเรื่องเดียวกันอาจจะไม่ได้นึกถึงภาพที่เหมือนกัน แต่เมื่อเราดูหนังแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นภาพเดียวกันเพราะว่าภาพยนตร์นั้นเป็นสื่อที่เน้นการแสดงออกด้วยภาพที่ชัดเจนทำให้เวลาดัดแปลงจากหนังสือมาสู่ภาพยนตร์นั้นจะสูญเสียเอกลักษณ์ของสิ่งที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อไปแต่ในหลายๆ ครั้งตัวหนังก็พยายามที่จะเป็นเหมือนหนังสือให้ได้มากที่สุดแต่กลับออกมาน่าเบื่อเนื่องจากการเดินเรื่องของตัวอักษรนั้นอาศัยการบรรยายเพื่อให้ผู้อ่านนั้นจินตนาการได้แต่เมื่อภาพยนตร์สามารถรวมคำบรรยายทั้งหมดให้กลายเป็นภาพภาพเดียวทำให้เราต้องนั่งมองบรรยากาศเปล่าๆที่ไม่มีเนื้อเรื่องอะไรเกิดขึ้นเป็นเวลานานเกินไปและด้วยเหตุนี้การแปลงหนังสือแบบคำต่อคำนั้นอาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีเสมอไปสำหรับการดัดแปลงสื่อ เฮนรี่เซลิกเคยให้สัมภาษณ์ว่าในตอนแรกที่เขาได้ plan จะทำ adaptation ของหนังสือเรื่อง Coraline มาเขาคิดว่ามันจะออกมายาวสัก 47 นาทีด้วยเหตุผลที่เขากล่าวออกมาแบบนั้นเป็นเพราะว่าหนังสือเนี่ยใช้โครงสร้างการเขียนเรื่องแบบนิทาน การเขียนเรื่องแบบนิทานนั้นจะต้องให้ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวละครน้อย และจะเน้นไปทางการผจญภัยซะมากกว่า ถ้าเราลองเทียบกันดู ภายในตัวหนังสือเนี่ยเขาจะใช้เวลาแค่1ใน3ของเรื่องเท่านั้นไปกับการเล่าตัวละครทั้งหมด แต่ในภาพยนตร์เนี่ยกลับใช้พื้นที่นี้ไปถึง2ใน3ของเรื่อง เหตุผลที่ในหนังสือเนี่ยให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครน้อยมากๆ ก็เป็นเพราะว่าหัวใจของเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่ว่า Coraline เป็นใคร แต่คือการที่ใครๆก็สามารถเป็น Coraline ได้ การทำแบบนี้นั้นจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกอินไปกับการผจญภัยที่พวกเขาเป็นตัวเอก การที่หนังสือสามารถทำได้แบบนั้น เป็นเพราะว่า suspension of disbelief ซึ่งก็คือการที่คนอ่านระงับความไม่เชื่อของตนเองไว้ชั่วคราว จริงอยู่ที่เราก็คงไม่สุ่ม4สุ่ม5เนี่ยไปเปิดประตูในบ้านของเรา แล้วก็เจอกับอุโมงค์ลับที่พาเราไปเจอกับแม่อีกคนหนึ่งหรอก แต่ตอนที่เรากำลังอ่านหนังสือนั้น เราเชื่อว่าสิ่งนั้นสามารถเกิดขึ้นได้ ความไม่เชื่อที่ถูกปัดตกไปชั่วคราวเนี่ยทำให้เราสามารถเชื่อได้ว่าอะไรก็สามารถเป็นไปได้บนหน้าหนังสือต่อไป แต่ในทางกลับกัน animation เนี่ยนับว่าเป็นสื่อที่มี suspension of disbelief ที่เป็นคนละรูปแบบกับหนังสือ เพราะว่าความ immersive ของภาพยนตร์นั้นจะถูกกั้นไว้ด้วย fourth wall หรือก็คือจอภาพยนตร์นั่นเอง เพราะเรารู้ว่าเรากำลังดูหนังอยู่ เรารู้ว่าตัวละครที่อยู่บนจอเนี่ยไม่ใช่เรา suspension of disbelief ของการดูภาพยนตร์นั้นจึงหยุดอยู่แค่ในจอ ต่างจากการอ่านหนังสือที่อาศัยจินตนาการทำให้เราสามารถเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปในเรื่องแทนที่จะเป็นการดูอยู่ภายนอก ด้วยเหตุผลเหล่านี้ทำให้การเป็นภาพยนตร์นั้นต้องอาศัยตัวเอกที่น่าสนใจ เพื่อดึงดูดให้คนดูเนี่ยอยากติดตาม โดยการเขียนบทภาพยนตร์ส่วนมากจะต้องพยายามให้คนดูแคร์ตัวละครหลักให้ได้มากที่สุด ไม่งั้นก็จะเกิดความไม่อยากติดตามเนื้อเรื่อง โดยคุณเซลิกก็เลือกที่จะยืดช่วงเวลาช่วงแรกของเรื่องเนี่ยออกมาให้ยาวที่สุด เพื่อให้คนดูได้รู้จักกับ Coraline แล้วก็สภาพแวดล้อมของเธอ ตัวละครที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่าแตกต่างจากในหนังสือก็คือ YB เพราะว่า YB เนี่ยไม่มีตัวตนอยู่ในหนังสือด้วยซ้ำไป โดยบทบาทของเขาในหนัง คือการเป็นเพื่อนบ้านของ Coraline ที่มักจะเข้ามาขัดการออกสำรวจบริเวณโดยรอบอยู่เสมอ รวมไปถึงเอาเรื่องที่น้องสาวของคุณยายของเขาหายตัวไปเนี่ยมาเล่าด้วย สาเหตุที่ทางทีมต้องเพิ่มตัวละคร YB เข้ามา เป็นเพราะว่าเขาต้องการให้ Coraline นั้นมีคนคุยด้วยนั่นเอง เพราะว่าพ่อของแม่กับเธอก็จะยุ่งอยู่ตลอดเวลา และเธอก็ไม่ได้พิศวาสการไปนั่งพูดคุยกับเพื่อนบ้านที่แก่กว่าเธอหลายปีทำให้การเพิ่มตัวละครที่อายุไล่ๆกับเธอเข้ามานั้น เป็นอุปกรณ์ที่จะทำให้เรารู้จักกับ Coraline ได้ดีมากทีเดียว แค่จากการเจอกันครั้งแรกก็แสดงให้เห็นว่าเธอนั้นเป็นเด็กที่กำลังปรับตัวในช่วงที่กำลังย้ายบ้าน เพราะว่าเธอเกิดอาการไม่พอใจทันทีที่เขาทักว่าเธอเนี่ยน่าจะมาจากที่แห้งแล้ง โดยการที่เธอบอกว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากพวกผู้ใหญ่เลยที่สุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครฟังเธอ นั่นก็เป็นความจงใจของผู้เขียนที่พยายามให้เราเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของ Coraline ที่มีต่อสภาพแวดล้อม แต่ถ้าไม่มีการเพิ่ม YB เข้ามานั้น เราก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เข้าใจความรู้สึกของ Coraline รวมไปถึงการเพิ่มจังหวะพูดคุยระหว่างเธอและครอบครัวเข้ามาด้วย โดยในหนังสือเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นเธอพูดคุยกับครอบครัวในเชิงลบสักเท่าไหร่ แต่ในภาพยนตร์นั้นจะเน้นบทสนทนาที่สร้างความหงุดหงิดให้กับ Coraline อยู่ตลอดเวลา แต่เมื่อเราได้เห็นถึงความละเลย และก็ไม่ใส่ใจของทั้งพ่อและแม่ของเธอนั้นทำให้เราเนี่ยเกิดความเห็นอกเห็นใจ Coraline แล้วก็อยากให้เธอเนี่ยมีความสุข ส่วนนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้เรารู้สึกดีใจกับเธอ เมื่อเธอเข้าไปเจอกับแม่อีกคนที่ใส่ใจแล้วก็ให้ความอบอุ่นกับเธอ แต่เราที่เป็นคนดูเนี่ยก็จะรู้สึกห่วงเธอไปด้วยในเวลาเดียวกัน เพราะเรารู้ว่าสิ่งนี้เนี่ยมันดีเกินไป จริงอยู่ที่หลายๆ คนรู้สึกว่าตัวละครทั้งหมดในโลกอีกใบนั้นน่ากลัว เพราะว่าตาที่เป็นกระดุม แต่การสร้าง suspension ผ่านตัวละครและบทสนทนานั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ความกังวลของคนดูรู้สึกมีน้ำหนัก ไม่ใช่แค่ความน่ากลัวจากภาพเพียงอย่างเดียว แน่นอนว่าการเพิ่มตัวละครและบทสนทนาให้มากขึ้นเนี่ยก็ทำให้ Coraline นั้นมีบทบาทมากขึ้นจากในหนังสือ แต่สิ่งที่ต่างออกไปมากๆ นั่นก็คือการที่ Coraline เริ่มที่จะมีนิสัยเอาแต่ใจแล้วก็ซาเวจกว่าในหนังสือมากๆ ในหนังสือเนี่ยเธอจะให้อารมณ์เหมือนกับเด็กที่ชอบสำรวจแล้วก็ขี้สงสัย ซึ่งสิ่งนี้ก็ยังคงมีอยู่ในหนัง แต่เธอนั้นมักจะอยู่ในโหมดที่หงุดหงิดซะเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งนับว่าทางทีมเนี่ยใจกล้ามากๆที่เปลี่ยนให้เธอมีนิสัยที่แย่ลง การเปลี่ยนตัวละครแบบนี้สามารถทำให้คนดูเกลียดเรื่องนี้ไปเลยก็ได้ถ้าทำออกมาไม่ดี แต่ด้วยการส่งบทที่ดีจากตัวละครรอบๆทำให้คนดูนั้นเข้าใจว่าทำไม Coraline ถึงได้เป็นแบบนี้ รวมไปถึงการที่ทำให้ตัวละครของ Coraline มี character arc ที่เป็นรูปธรรมมากขึ้น เพราะในหนังสือเนี่ยจะเน้นไปที่ความกล้าหาญของเธอ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถจับต้องได้ การผลักดันให้ตัวละครของเธอนั้นแสดงออกในแง่ลบ และนำไปสู่การแสดงออกในแง่บวกจึงเป็นวิธีการแสดงออกผ่านภาพที่เห็นได้อย่างชัดเจน ทำให้คนดูเนี่ยเกิดความพึงพอใจมากกว่าการบอกปากเปล่า เหมือนกับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ตัวละครที่อยู่เหนือความคาดหมายของเรานั่นก็คือแม่มด Beldam นั่นเอง โดยบทบาทของเธอนั้นค่อนข้างที่จะคล้ายกับหนังสือมากเลยทีเดียว จะแตกต่างก็อยู่ที่วิธีการที่เธอใช้ในหนังสือนั้น เธอไม่ได้มีเจตนาที่จะปกปิดความต้องการ ที่จะทำให้ Coraline นั้นมาอยู่กับเธอเลยแม้แต่น้อย แต่ในทางกลับกันภายในภาพยนตร์เนี่ยเธอพยายามอย่างมากที่จะทำให้ Coraline นั้นรักและเลือกที่จะอยู่กับเธอด้วยตัวเอง การเปลี่ยนแปลงในส่วนนี้นั้นมีขึ้นเพื่อสร้าง suspension ให้คนดูเนี่ยรู้สึกตื่นเต้นไปกับฉากไคลแม็กซ์ของเรื่อง โดย Beldam ในหนังสือจะมีความนิ่งกว่าในภาพยนตร์อย่างมาก เพราะว่าเปิดมาเนี่ยเจ๊แกก็ซัดเลย แต่พอมาอยู่ในโรงภาพยนตร์ที่มีโครงสร้างคนละแบบกับหนังสือ ตัวละครจึงต้องมีการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสื่อด้วย โดยตัวละครของเธอเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น 3 แบบ 1. ตอนที่เธอปลอมตัวเป็นแม่ 2. ตอนที่เธอเป็นแม่แต่ตัวสูง แล้วก็ตอนสุดท้ายที่เธอเผยร่างจริงออกมานั่นเอง ส่วนแรกนี้เนี่ยมีเพื่อให้คนดูสับสน โดยตลอดเวลาที่อยู่ในอีกมิติหนึ่งเราจะรู้ว่าสิ่งนี้ไม่มีทางดีเหมือนกับที่มันเป็นแน่นอน ทำให้เราลุ้นอยู่เสมอว่า Coraline เนี่ยจะรู้ตัวเมื่อไหร่ และเมื่อร่างของแม่ตัวสูงเนี่ยโผล่ออกมา ก็เป็นการตอบคำถามให้เราว่าเราเนี่ยคิดถูกอยู่แล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังรู้สึกไม่ใช่อยู่ดี เพราะเธอนั้นไม่ได้มีหน้าตาที่น่ากลัวแต่อย่างใดทำให้เรารู้สึกลุ้นมากขึ้นไปอีก จนกระทั่งตอนสุดท้ายที่เราได้เห็นร่างจริงของเธอ การดันให้คนดูนั้นรู้สึกลุ้น ไม่ใช่เป็นแค่เพราะว่าคนเขียนบทเนี่ยต้องการให้หนังนั้นน่าติดตาม แต่เป็นการสร้างตัวร้ายที่เราได้รู้สึกว่าเธอนั้นน่ากลัว ไม่ใช่แค่เพราะหน้าตาที่น่ากลัว แต่น่ากลัวเพราะเราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าเธอจะทำอะไรต่อไป จากสิ่งที่ผมได้เล่ามาทั้งหมด ตั้งแต่ตัวละคร การวางเรื่อง หรือการเปลี่ยนแปลงต่างๆนั้น จะไม่มีความหมายเลยถ้าสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามานั้น ไม่มีผลตอบแทน ความกล้าหาญเนี่ยเป็นบทเรียนที่ดี แต่สำหรับภาพยนตร์ที่มีความยาว 100 นาที จะจบลงแค่ที่ว่าเรากล้าหาญมันก็อาจจะรู้สึกกลวงๆไปหน่อย การเพิ่มสิ่งนี้เข้ามานั้น เป็นเพราะว่าเมื่อเรารู้จักตัวละครมากขึ้น อย่างพ่อและแม่ของ Coraline นั้น เมื่อพวกเขาไม่ใช่แค่พ่อแม่ที่มีงานยุ่งตลอดเวลา แต่มีมุมมองที่เราได้เห็นว่าพวกเขาเองก็พยายามที่จะปรับตัวกับการย้ายบ้าน พยายามหางานใหม่ แล้วก็พยายามเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดไปด้วยนั่นเอง และในเมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ Coraline ก็ต้องเข้าใจสิ่งนี้ด้วยเช่นกัน gratitude หรือการพอใจในสิ่งที่ตนมีนั้น Coraline ได้เข้าใจในบทเรียนนี้หลังจากที่เธอได้กลับมายังโลกความจริง ทำให้เธอนั้นสามารถเรียนรู้ที่จะมีความสุขกับพ่อและแม่ตัวจริงของเธอได้ นอกจากความสำคัญต่อตัวละครหลักอย่าง Coraline แล้ว บทเรียนนั้นมีความสำคัญอย่างมากในการเพิ่มตัวละคร เพิ่มบทสนทนา หรือเพิ่มถ้าจะเพิ่มเหตุเข้าไป ก็ต้องเพิ่มผลเข้าไปด้วยเช่นกัน ทำให้การเพิ่มบทเรียนเข้ามานั้น เป็นสิ่งที่แสดงการเติบโตของ Coraline ที่พวกเราทุกคนอยากเห็น การทำแบบนี้ไม่เป็นเพียงแค่การทำให้ภาพยนตร์นั้นยาวขึ้น แต่การทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจแล้วก็สัมผัสกับเนื้อเรื่องที่ซับซ้อนมากขึ้นเช่นกัน โดยการคงเนื้อเรื่องจากหนังสือที่มีความซับซ้อนน้อยทำให้เด็กๆที่เข้ามาดู หรือการดูครั้งแรกนั้นย่อยได้ง่ายมาก แต่การที่เนื้อหามีความ subtle ลงมา หรือเข้าใจได้ยากกว่าเนี่ยสำหรับผู้ใหญ่หรือคนที่ดูซ้ำก็จะรู้สึกอินได้มากกว่าเช่นกันทำให้ Coraline นั้นกลายเป็นหนังที่เราสามารถกลับมาดูได้ โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันเก่านั่นเอง
Coraline นี่นับว่าเป็นหนังสือแล้วก็หนังในดวงใจของเราเรื่องนึงเลยก็ว่าได้ ทั้งสองอันนั้นมีเสน่ห์ที่เฉพาะตัวมากๆ ใครที่ยังไม่เคยดูหนังก็แนะนำว่าให้ลองดู ส่วนใครที่เคยดูหนังแต่ไม่เคยอ่านหนังสือนี่ก็อยากให้ลองดูเหมือนกัน สุดท้ายนี้ใครดูวิดีโอจบแล้ว แต่ยังอยากรู้เรื่องราวของแม่มด Beldam แบบเจาะลึก ก็ต้องตามไปดูที่ช่องของคุณใสได้ทางลิงก์นี้เลย และอย่างไรก็ตาม ตอนนี้ทุกวันเสาร์เว้นเสาร์เราจะไปเป็นแขกไม่รับเชิญในไลฟ์ของช่องใส โดยเนื้อหาก็จะเป็นเรื่องผีเรื่องสยองขวัญ แถมอาทิตย์หน้าก็จะมีแขกรับเชิญตัวจริงที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีมาพูดคุยกันด้วย ใครชอบก็กดไลค์ กด subscribe หรือจะกดส่งไปให้เพื่อนดูกันก็ได้ ใครมีข้อติชมข้อคิดเห็น หรือแค่อยากพูดคุยก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย